มาควังเรื่องราวของพี่น้องชาวนากุ้งไปร้านชอเทคนิคกุ้งแล้วไม่ต้อง
วันนี้ก็นะครับลุงชาญจะพามาดูรูปแบบของการเลี้ยงกุ้งนะครับที่บ่อของลุงชาญเองนะครับวันนี้เนี่ยในสภาวะแวดล้อมที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเรื่องของภาวะโรคระบาดนั่นก็คือขนาดนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่ตรงนี้ที่ลุงชาญยืนอยู่นะครับก็คือเป็นพื้นที่ของ อำเภอหัวไทรนะครับเราเจอปัญหาวิกฤตในเรื่องของโรคตัวแดงหนักมากนะครับหลายคนบอกว่าวันนี้ตัวแดงเราจะป้องกันปัญหากันได้อย่างไรบ้างในระบบการเลี้ยงแน่นอนที่สุดครับในระบบ ความปลอดภัยนะครับก็คือวันนี้เนี่ยหลายๆอย่างนะครับลุงชาญต้องนำมาใช้ตั้งแต่หนึ่งนะครับมีประตูด้านหน้านะครับรถคนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องต้องผ่านช่องประตูมาก่อนนะครับก็คนนอกช่วงนี้เราไม่แนะนำให้เข้ามาในบ่อนะครับอย่างที่สองนะครับก็จะมีอวนแบบนี้รอบบ่อนะครับเป็นตัวกั้นกั้นหมานะครับกั้นปูกั้นอะไรต่างๆสัตว์ทุกชนิดนะครับแม้แต่คนเนี่ยนะครับก็คือปกติเราจะให้คนเข้ามาในบ่อเนี่ยน้อยที่สุดในภาวะแบบนี้นะครับของลุงชาญรอบบ่อเนี่ยจะมีอวนแบบนี้กั้นหมดครับเป็นอวนรอบกั้นบ่อนะครับกั้นนกก็มีครับต้องมีนะครับที่สำคัญครับตรงนี้เวลาเข้าบ่อเนี่ยนะครับพนักงานเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับก็ต้องถอดรองเท้าถ้าไม่ถอดรองเท้าทำไงครับ อ่าดูนะครับตรงนี้ น้ำยาฆ่าเชื้อด่างทับทิมครับก็ใช้สำหรับการฆ่าเชื้อที่พื้นรองเท้านะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยนะครับ เชื้อที่ติดมากับพื้นรองเท้าเนี่ยน่ากลัวนะครับค่อนข้างจะเยอะก็จุ่มรองเท้าเสียนะครับไม่ต้องกลัวว่ารองเท้า จะไม่สวยนะครับอ้าววันนี้จะเช็คยอให้ดูนิดหนึ่งไอ้เช็คแหให้ดูนิดหนึ่ง นะครับก่อนวานแหเดี๋ยวเช็คยอดูก่อน ลองลองยกดูดิยอไหนสวยที่สุด กุ้งเราวันนี้ห้าสิบหกวัน นะครับ
หลวงตัวหรอ
อ่าห้าสิบหกวันนะครับเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มไซส์เช็คไซส์กัน นะครับอ่านะครับ
ดูพื้นหน้าข้าวในแต่ตัว
โอเคนะครับก็ถือว่าสีสันสวยงามมาก นะครับมาดีมากครับรอบนี้กินอยู่กี่กระสอบครับตอนนี้วันหนึ่ง
แปดรอบเก้ารอบกับ
แปดสอบเก้าสอบนะครับ อ่า ซึ่งไอ้นี่บอลนี่ช่องรายถึงสองรายครึ่งนะครับ เดี๋ยวเช็คไซส์ดูนิดหนึ่งนะครับว่า
เที่ยงไม่ดีจัง
กุ้งบ่อนี้ไซส์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ห้าสิบหกวัน นะครับ คนเลี้ยงของเราก็สำคัญมากครับวันนี้คนเลี้ยงกุ้งเนี่ยถือหัวใจสำคัญช่องเนี่ยนะครับก็จะดูแลอย่างดีนะครับในชาติจุ่มลงไปนิดเดียวพอครับ ไม่ต้องการเยอะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็ค่อยพาไปเช็คไซส์กันอีกทีหนึ่ง ครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามช็อตต่อไปครับ โอเคครับในส่วนตรงนี้ลุงชาญอยากจะอธิบายเรื่องของการ การเก็บเปลือกกุ้งนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ครับกุ้งของบ่อลุงชาญเนี่ยเยอะจริงๆนะครับทุกๆวันเนี่ยเราจะดูดเปลือกกุ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับจากหลุมตรงนี้ที่ดูดขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าทำยังไงครับ ก็จะมีร้านแบบนี้ครับร้านตากเปลือกกุ้งอ่าที่การมาดูเลย นะครับอ่าเห็นชัดๆเลยครับเราจะแบ่งล็อกกันตากเปลือกกุ้งไว้ประมาณ สามสี่ ล็อกแบบนี้นะครับ ก็คือจะตากให้เปลือกเนี่ยแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับดูว่าเปลือกแห้งดีแล้วก็เก็บครับ อ่าน้องส้มกำลังเก็บนะครับแมวช่วยเก็บด้วยแมวน้องแมวมากันเต็มเลย นะครับบ่อนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราใช้อาหารตัวของ จี บี ที Go Base นะครับ ตอนนี้กุ้งเนี่ยอยู่ที่แปดสิบตัวโลครับ ห้าสิบหกวันครับก็ถือว่าโตดีครับ บีบอาหารไว้หลายวันครับในช่วงที่ ลมฟ้าอากาศไม่ดีนะครับเพราะว่าต้องบีบอาหารครับปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยเนี่ย นะครับตัวแดงจะเอาแดงนะครับก็เลยลุงชาญต้องบีบอาหารสองรอบนะครับ ในช่วงนี้อากาศเริ่มนิ่งนะครับพอเราปล่อยอาหารปุ๊บเนี่ยนะกินวันหนึ่งแปดกระสอบเนี่ยนะครับจะทำให้กุ้งเนี่ยลอกคราบเยอะนะครับ ก็สามารถเก็บเปลือกเหล่านี้ เอาไปใช้ในเรื่องของประโยชน์ในการ ใส่ต้นไม้โดยเฉพาะมะพร้าวแล้วก็สวนปาล์ม นะครับดีมากอ่านี่กระสอบนี้คือถุงของ อ่าตัวไหนในการเทคต้าพลัส
ไทยเอ็กซ์ตร้าพลัสครับ
เป็นแร่ธาตุรวม
แร่ธาตุรวม
นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็ลุงชาญจะใช้ทุกคืน นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่กินถ้าอาหารร้อยกระสอบนะครับเราก็ใส่สี่สิบกิโลอาอาหารร้อยกิโลเนี่ยนะครับก็ใส่ไปสี่สิบกิโลสี่สิบกิโลก็เท่ากับสองกระสอบ นะครับตอนนี้กินอาหารอยู่คืนหนึ่งแปดกระสอบเราจะใส่ไทยเอ็กซ์ตร้าพลัสเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับคืนละสี่กระสอบ สี่กระสอบก็เท่ากับแปดสิบโล นะครับก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่กินต่อวัน นะครับอ่านะครับที่เห็นคราบเยอะลอกคราบเยอะนะครับก็ต้องบอกยกความดีให้กับไทยเอ็กซ์ตร้าพลัสครับวันนี้เขาลอกคราบดีมากๆครับ อ่านะครับนี่คือการ เก็บเปลือกกุ้งเอาไปใช้ประโยชน์นะครับดีกว่าเราจะเอาไปทิ้งหรือปล่อยให้มันเหม็น นะครับหลายๆบ่อเนี่ยปล่อยเหม็นแล้วไม่มีประโยชน์ครับ อ่านะครับ ลอกคราบดีครับไม่มีตัวตายด้วยนะครับ แสดงถึงความแข็งแรงของกุ้ง นะครับ ตอนนี้เราดูดทุกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมต้อง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงดูดครั้งนะครับของลุงชาญเนี่ยนะครับต้องบ่อเนี่ยเป็นระบบของการเลี้ยงระบบหมุนเวียนนะครับเพราะว่าภาวะแบบนี้มันจำเป็นมากนะครับน้ำที่ดูดออกมาจากกลางบ่อเนี่ยนะครับไอ้หลุมที่สกปรกกลางบ่อจะลงในจุดที่เปลือกลงตรงนี้นะครับในตะแกรงส่วนอีกสองท่อนะครับที่มองเห็นเนี่ยนะครับสองท่อไกลๆที่มองไปด้านโน้น นะครับจะไปลงบ่อพักที่หนึ่ง นะครับบ่อพักที่หนึ่งจะไหลไปบ่อพักที่สอง บ่อพักที่สองไปบ่อพักที่สาม นะครับบ่อพักที่สามเนี่ยนะครับก็จะสูบกลับเข้ามาใช้ ในระบบของการเลี้ยงกุ้งในบ่อเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าการเลี้ยงกุ้งในระบบหมุนเวียนหรือระบบรีไซเคิลนะครับ ซึ่งน้ำเราจะไม่ทิ้งเลยนะครับ บ่อที่เห็นนี่เป็นบ่อเกลือครับ บ่อเกลือนี่ดูดขึ้นมาพร้อมเปลือกกุ้งนะครับ บ่อนี้เราจะไม่เอาน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์นะครับ เป็นน้ำส่วนที่สกปรกที่สุดครับก็จะเก็บไว้ในส่วนที่เป็นบ่อเกลือแบบนี้ และก็จะไม่มีการปล่อยทิ้งออกไปข้างนอกด้วยนะครับบำบัดเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามวันนี้ครับกับลุงชาญครับ ขอบคุณครับ
ดูแลมาท่านและบริการตกใจ ชาวระโนดอ้วใจวางใจโชเทคนิคกุ้ง